สวัสดีค่ะ วันนี้เกดจะมาแนะนำวิธีการตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอป kinemaster นะคะ ก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลย เข้ามาหน้านี้เนาะ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงกลางนี้เลยค่ะ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเลือกเอ่อแบบไหน ถ้าเป็นอัดมาในแนวนอนให้เลือก สิบหกต่อเก้า ถ้าอัดมาในแนวตั้งจะเป็น เก้าต่อสิบหก ถ้าเป็นลักษณะแบบนั่งครึ่งตัวหรืออะไรนี่อาจจะใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะ อันนี้สมมุติเราใช้ สิบหกต่อเก้า แล้วเราก็ไปกดเลือกที่คำว่า Media เดี๋ยวเกดจะทำให้ดูวิดีโอที่เกดโพสต์ไปวันก่อนนะคะ ผลกระทบจากโควิดเนาะ อันนี้จะมาที่เลือกรูปก่อน รูปภาพซึ่งเราก็ทำไว้เสร็จแล้ว ทำใน PicsArt แล้วก็ PhotoKit ผลกระทบจากโควิด ก็ใส่รูปเข้าไป แล้วก็กดถูก แล้วก็มาเพิ่มวิดีโอ วิดีโอ ที่เราจะเริ่มคลิป วันอันนี้ วันอันนี้ แล้วเราก็ไปเล่นดู
วิกฤต วิกฤตโควิด สิบเก้า รุนแรง เลวร้าย จนหลาย ๆ คน หลาย ๆ อาชีพตั้งตัวไม่ทัน
จะเห็นว่าเมื่อกี้เราเอาวิดีโอเข้ามาแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้โอเคตั้งแต่แรก เราสามารถตัดได้ เราก็เลื่อนไปตรงที่เราจะเอา แล้วเราก็กด กดที่วิดีโอให้มันหยุดขึ้นเป็นแถบสีเหลือง แล้วเราก็กดที่กรรไกรนะคะ แล้วเราก็ตัด ส่วนใหญ่จะใช้ตัดแยกที่หัวอ่านให้มันเป็นสองฝั่ง แล้วอันที่เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้ แล้วเราก็ลองเล่นดูอีกทีหนึ่ง
วิกฤต
อ่ายังไม่โอเค
วิกฤตโควิด
เราตัดอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครตัดแล้วมันเสียหายที่เนื้อวิดีโอที่เราอยากได้ เราก็สามารถกด undo ทางฝั่งซ้ายมืออันบนสุดได้เลยนะคะ สมมติว่าเรา
วิกฤตโควิด สิบเก้า
เราโอเคแล้วอ่ะ
รุน
เราก็เล่นลองเล่นดูไป สมมติว่าเราอยากเพิ่ม อยากเพิ่มภาพอีก สมมติเราพูดจบแล้ว เราใส่คลิปที่เราไอใส่รูปแล้วก็ใส่วิดีโอที่เราอยากได้ครบหมดแล้วเนาะ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วกัน อ่ะ แล้วเราจะขยับ จะสังเกตดูว่าขอบวิดีโอมันไม่สวย เอ่อ ด้านซ้ายของเกดมันไม่สวย มันไม่เป็นพื้นเดียวกัน แตะลงไปที่วิดีโอที่เราจะตัดให้ขอบมันสวย แล้วก็กดที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันตรงกลางนี้นะคะ ข้างๆรูปกรรไกร แล้วเราก็ขยับได้ อ่า เราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ ลากซูมเข้าซูมออกให้มันพอดีกับหน้าจอวิดีโอ แล้วก็ทางขวามือก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับ อันนี้คือมันจะเท่ากัน จะอยู่ในรูปแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นวิดีโอจนถึงจบวิดีโอของอันนี้ ก็จะเท่ากันทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็ตำแหน่งสิ้นสุดเนาะ โอเค ประมาณนี้ สมมติว่าเราอยากใส่เสียงเข้าไป เราก็มาเลือกที่คำว่า audio แล้วก็มาเลือกที่ asset เพลง มันก็จะมีเพลงที่เราโหลดไว้แล้ว เราก็เลือกดูว่าเราอยากได้เพลงอันไหนที่เหมาะกับวิดีโอของเรา สมมติเกดใช้อันนี้ ก็กดเครื่องหมายบวก มันก็จะไปเลย หรือถ้าใครอยากได้เพลงเพิ่มจากที่เขาให้มาไปกดที่รูปบ้านตรงนี้ ถ้าขึ้นว่าพรีเมียม อันนี้ต้อง ต้องจ่ายตังค์ เราต้องไปเลือกที่มันเขียนว่าว่างอยู่ แล้วเราก็กดเข้าไปฟังดูว่าเราชอบเพลงนี้ไหม สมมติ อ่ะ เล่นดู ถ้าเราชอบเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะไปอยู่ในหน้าเพลง Asset เพลงของเราตรงนี้นะคะ นี่เรื่องใส่เพลงนะ ประมาณนี้ พอเราใส่เพลงแล้วเราก็ไปฟังดูอีกทีนึงว่ามันโอเคหรือยังพอมาถึงท่อนที่เราพูดอะค่ะ เสียงถ้าเสียงเพลงมันดังมาก สิ่งที่เราพูดมันจะไม่ได้ยิน ให้กดที่วิดีโอตรงนี้นะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายลำโพง รูปลำโพงเนี่ยค่ะ แล้วก็ปรับเสียงพูด ปรับเสียงพูดของเราให้ดังเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มากดที่เสียงเพลง ให้ขึ้นเป็นแถบสีเหลือง แล้วก็กดที่ลำโพง แล้วก็กดลดเสียงลงถ้าเราอยากให้มันมีเสียงเบาๆ แล้วก็ลดไปสักเหลือสิบกว่า หรือไม่ควรเกินยี่สิบเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงที่เราพูด อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ลองเล่นดูค่ะ
วิกฤตโควิด สิบเก้า รุนแรง เลวร้าย จนหลาย ๆ คน หลาย ๆ อาชีพตั้งตัวไม่ทัน
โอเค ได้ละ คราวนี้ เอ่อ บางคนบอกว่าถ้าจะเพิ่มรูปที่มันอยู่ในหน้าจอวิดีโอล่ะ ให้เลือกที่ ให้เลือกที่ layer แล้วก็ไปที่ media ที่อยู่ตรง layer นะคะ เราอยากใส่รูปไหนลงไป สมมติอยากเอารูปนี้มาใส่ที่หน้าจอตรงนี้ ใส่มาแล้วเราก็สามารถกดย่อขยายได้ แนะนำว่าถ้าอยากเอารูปมาโชว์บนวิดีโอของเราไปพร้อมๆกับที่เราพูดแบบนี้นะคะ ให้อัดมาแบบแนวนอนแล้วตัวเราอะยืนอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของวิดีโอมันจะได้เหลือพื้นที่ให้เราใส่รูปได้นะคะ โอเค สมมติเราใส่ไปแล้ว ก็กดถูกแล้วก็กดเล่นดู
วิกฤตโควิด สิบเก้า
มันก็จะโชว์ไปพร้อมๆกับที่เราพูด
รุนแรงเลวร้ายจนหลาย ๆ คน หลาย ๆ อาชีพ
ถ้าเราอยากให้มันโชว์ยาวแค่ไหนเราก็เลื่อนไปเลยค่ะ เลือกได้ อันนี้ยืดได้หดได้ตามที่เราต้องการเลยเนาะ เสร็จแล้วก็กดถูกแล้วก็เล่นไป
ทัน มันสามารถหยุดเครื่องบินเกือบทั้งโลก
แล้วตรงไหนอีก เผื่อบางคนอยากใส่ตัวหนังสือ ก็กดที่ layer เหมือนเดิม แล้วก็กดปุ่มตัวอักษรค่ะ เราก็พิมพ์ได้เลย สมมติเราจะใส่คำว่าวิกฤต เราก็พิมพ์เข้าไป โควิด สิบเก้า อ่ะ อันนี้ทำให้ดูประมาณนี้แล้วก็กดตกลง ตัวหนังสือมันก็จะมาอยู่บนหน้าจอของเรา เราก็ปรับเลื่อนขนาดได้ แล้วถ้าเราอยากตกแต่งเปลี่ยนสีหรืออะไรก็อยู่ที่คำสั่งอยู่ทางขวามือได้เลยค่ะ สมมุติเราเปลี่ยนมันเป็นสีแดง ตัวอักษรเป็นสีแดง อ่ะ เราก็มาเลือกสีแดง อ่า แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันมีพื้นหลังด้วยที่ตัวอักษรเราก็ไปเลือกที่สีพื้นหลัง กดให้มันเปิด แล้วก็เลือกสี สมมติ สมมติเราได้สีนี้ เราอยากได้สีนี้ เราก็เลื่อนได้ว่าอยากให้มันอยู่ตรงไหน เราก็เลือกได้อีกว่าเราอยากให้มันเล่นข้อความนี้ไปจนถึงตอนไหนนะคะ เราก็เลื่อนไป ตามที่เราต้องการ อ่า เสร็จแล้วสมมติเสร็จเนาะ กดเครื่องหมายถูก เอ่อ มีอีกปุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้แนะนำนั่นก็คือปุ่มที่ขึ้นว่าเสียง ปุ่มนี้จะเอาไว้ใช้เวลาเราใส่วิดีโอหรือว่ารูปภาพที่มันไม่มีเสียงเข้ามา แล้วเราอยากพูดบรรยายด้วยตัวของเราเอง เราก็เพิ่มเสียงตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ อ่ะ สมมติวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรา สามารถหยุดประเพณีสงกรานต์
เราก็กดออกมา แล้วก็เราก็เลือกไปที่วิดีโอที่เราสร้างเสร็จเมื่อกี้ แล้วก็ไปกดปุ่มแชร์ที่มันมีเป็นขาสองขาเนี่ยค่ะ ตัวที่สอง เราเลือกความละเอียดของวิดีโอให้อยู่ที่ เอฟ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยเต็มที่ไปเลยค่ะ แล้วก็เลือก frame rate สามสิบ แล้วก็กด Export ตรงกดนำส่งออกเนี่ยค่ะ มันจะมีให้เลือกแบบแบบที่เราใช้แบบพรีเมียม หรือว่าเราใช้แบบธรรมดาไม่มีค่าใช้จ่าย ของเกดก็จะเลือกเป็นแบบธรรมดาไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็เลือกที่ ปุ่มล่างสุด no thanks ส่งออกไปพร้อมลายน้ำ อ่า หลังจากที่เราส่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอของเราก็จะมาอยู่ในคลังวิดีโอที่แกลเลอรี่ เราก็กดเข้าไปดู เนี่ยค่ะ มันก็จะ มาอยู่ในนี้เรียบร้อย ถ้าเราอยากเอาส่งไลน์หรือ ลงโพสต์เฟซก็ทำได้เลย ถ้าเกิดว่าขนาดวิดีโอของเรามันยาวเกิน ห้า นาทีเนี่ยค่ะ มันไม่สามารถส่งไลน์หรือว่าโพสต์เฟซได้เลย เราต้องมา ส่งลงไปใน YouTube ก่อน บันทึกใน YouTube แล้วก็ค่อยแชร์ลิงก์จาก YouTube อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรื่องการนำ ลงอัปโหลดขึ้น YouTube เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้โอเค ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ